นะครับเพราะว่าในส่วนของเมื่อวานนี้ เวทีของสวนลุมพินีคุณสุเทพเทือกสุบรรณ จุดหลักจะเป็นการจัดเรื่องปฏิรูปประเทศไทยแต่ก็ยังมีมวลชนเคลื่อนออกไปนะครับโดยมีกลุ่มหนึ่งไปที่กรมราชทัณฑ์ ไปเรียกร้องให้ข้าราชการกรมราชทัณฑ์นั้นหยุดทำงานนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปตามสถานที่ราชการอย่างที่ว่านี่แหละครับน้องไบรท์ฮะ
ค่ะก็มีอีกจุดหนึ่งที่ไปสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถนนสนามบินน้ำนะคะให้กำลังใจข้าราชการของสมช.ที่กำลังจะได้คุณถวิลกลับมานั่นเองนะคะ
นั่นแหละครับนี่คือความเคลื่อนไหวนะครับขณะที่อีกเหตุความรุนแรงหนึ่งเที่ยงเมื่อวานนี้ตำรวจธรรมศาลา รับแจ้งพบหัวระเบิด M79 ตกอยู่ลานดินข้างบ้านคุณสุเทพเทือกสุบรรณ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2นะครับแขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนา ไปตรวจสอบเป็นลานดินกว้างขนาดสนามฟุตบอลเตรียมสร้างลานจอดรถทัวร์บริษัทเอกชน จุดแรกที่พบระเบิดห่างจากรั้วคอนกรีตบ้านคุณสุเทพประมาณ30 เมตรเท่านั้นพบเป็นหัวระเบิด M79 สีทองตกอยู่ในสภาพบี้แบนหนึ่งลูก แต่ไม่ทำงาน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทหารที่ดูแลบ้านคุณสุเทพนำยางรถยนต์2เส้นมาวางครอบเอาไว้ ห่างไป30 เมตรตรงคันดินริมขอบสนามพบหัวระเบิด M79 สีเงินตกอยู่บนดินโคลนอีกลูกหนึ่งไม่ทำงานเช่นเดียวกัน ชาวบ้านละแวกนั้นบอกว่า
บอกว่าตอนเช้าญาติเนี่ยออกมาวิ่งกำลังออกกำลังกายบนลานดินแห่งนี้นะคะแล้วพบลูกระเบิดหัวสีทองตกอยู่ที่ลานดินห่างจากรั้วบ้านคุณสุเทพประมาณ30 เมตรอย่างที่ว่าก็เลยแจ้งให้คนในบ้านคุณสุเทพเนี่ยเอายางรถยนต์มาวางครอบเอาไว้หลังจากนั้นหลังจากที่พบลูกแรกเนี่ยนะคะก็มีชาวบ้านเห็นหัวระเบิดอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงคันดินก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจค่ะก็มีการคาดการณ์กันว่าคนร้ายอาจจะอาศัยช่วงกลางดึกจอดรถแล้วก็ยิงลงมาจากสะพานคู่ขนานลอยฟ้าซึ่งอยู่ห่างไปประมาณสัก400 เมตรเนี่ยนะคะ ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ EOD ก็ใช้ดินระเบิด C4 ทำเป็นฝักแคเอาไปวางจำนวนจุดละ2ลูกแล้วก็ทำการจุดทำลายหัวกระสุน M79 ทั้ง2ลูกนั้นค่ะ
นี่ครับ คุณสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อวานนี้ตอนที่อยู่ที่สวนลุมพินีกลางวันก็ให้สัมภาษณ์กรณีนี้เนี่ยนะครับว่ามี M79 มาตกอยู่ข้างบ้านพัก โดยระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ 8 มีนาคมแต่ไม่ได้สนใจ เนื่องจากจุดที่ M79 ตกห่างจากบ้านพัก 30 เมตร และวันนี้ก็หมายถึงเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะตำรวจเพิ่งพบหัวกระสุน M79 ตกอยู่ก็เป็นข่าวแต่ตนไม่กังวลแต่ประการใด โฆษกกปปส.เอกนัฏพร้อมพันธ์บอกนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยน้องไบรท์
เป็นบ้านของคุณศรีสกุลพร้อมพันธ์คุณแม่ของคุณเอกนัฏนะคะไม่ใช่บ้านของคุณสุเทพในระหว่างเกิดเหตุไม่มีใครพักอยู่แล้วก็ได้แจ้งให้คุณแม่ทราบเรื่องนี้แล้วนะคะ
ช่วงค่ำคุณสุเทพขึ้นเวทีปราศัยสวนลุมพินีเป็นประจำเหมือนทุกวันและพูดถึงกรณี M79 ใส่บ้านภรรยาของตน ได้ทราบเรื่องตั้งแต่วันวานแต่ไม่ต้องการแจ้งความเพราะไม่รู้จะแจ้งทำไม
ในเมื่อเราไม่ไว้ใจรัฐบาลและไม่เชื่อใจตำรวจแจ้งความไปก็เปล่าประโยชน์คุณสุเทพว่าอย่างนั้นนะคะคิดว่าถ้ามีแรงก็ทำมาเลยเพราะว่าสู้ด้วยกันทั้งบ้านเป็นไงเป็นกันฝากไปบอกด้วยว่าถ้าตนใจต่ำทรามคืนนี้ต้องไปยิงบ้านจันทร์ส่องหล้าและบ้านยิ่งลักษณ์แล้วอย่านึกว่ากำนันอย่างตนทำไม่เป็นแต่ที่ไม่ทำเพราะมีใจที่สูงกว่าพวกคุณเพราะต้องการต่อสู้แบบบริสุทธิ์และต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกคุณใจทรามไม่ใช่มนุษย์
มวลมหาประชาชน ต้องรู้แพ้รู้ชนะถึงจะยอม
ฟังบางช่วงบางตอนดูนะครับ
แต่คำว่าแตกหักของเรามวลมหาประชาชนคือต้องรู้แพ้รู้ชนะถึงจะยอม ไม่มีเจ้า สู้คราวนี้ไม่ถึงที่สุดไม่กลับบ้าน เรามวลมหาประชาชน ไม่ใช้ความรุนแรงในการต่อสู้ แต่ว่าไม่ระย่น ไม่หวั่นกลัวการข่มขู่คุกคาม พี่น้องประชาชนที่เคารพ ต้องยึดมั่นในหลักการต่อสู้ ที่เราได้ตกลงร่วมกันตั้งแต่ต้น ให้แข็งแรง เด็ดเดี่ยว สู้อย่างอารยชน สู้อย่างสันติ สงบ ไม่มีความรุนแรงไม่มีอาวุธ เราต้องยึดหลักนี้
ขณะที่